ตอนนี้เราได้ยินเสียงหมูนะเดี๋ยวใส่ลูกโดดเข้าไปอีกสองลูก เรียบร้อย ไปเอาดูจีรอมันคือเหนียวแท้ สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าว บอลนะ ทุกคนเห็นอยู่บ่แม่งอันนี้ตอมหน้าตอมตานี่ร้ายขนาดนะ เริ่มเข้าหน้าฮ้อนแล้วก็ประมาณนี้แหละทุกคนแม่งอันนี้นี่ร้ายนะแม่งขี้ข้านชื่อเมาเอิ้นแม่งขี้ข้าน ตอนนี้เรากำลังสิไปลัดแรงทุกคน แต่ว่ามาแวะลงคลิปอยู่ในด่านนี่ก่อนนะ นี่ แดดขนาดเดียวนี่ไป ไปเบิ่งนำกันทุกคนมื้อนี้ เดี๋ยวจะเอาไก่ให้เบิ่งทุกคนมื้อนี้ขอเอาคลิปไก่เนี่ยนะ นี่แหละเอาไก่ต่อไปนำ แต่ว่า สิได้หยังหรือบ่ได้ก็ไปติดตามเบิ่งนำกันทุกคนลงไปทางหุบเหวพุ่นละไปเบิ่งนำกันเลยนะ เกือบก็ขาดแล้ว หมดกันเลยป่านนี้ สิไปจังไดล่ะเกือบขาดแล้ว โอ้ ไปยากเติบเลยป่านนี้ โอ้ย ต่อไก่จุดแรกทุกคน กลางสายห้วยเลย แต่ห้วยน้อยนะ ต่อแบบสุ่มไปเพราะว่ายังยังไม่ได้ยินไก่ป่าขันเลยเด้ ยุงลายขนาดทุกคน บ่ไหวแล้วยุงลายเลย ขนาดนั่งบนบ่ได้หกบ่ได้ได้ยุงยังลายแบบนี้นะ ก็นั่งบนหกนี่ปอด ไก่ขวาหาบ่นอน ไก่ฟ้านะทุกคนมันหาบ่นอนนะ เดี๋ยวเราจะทาเบิ่งพอมันนอนเลย กันมีโอกาสก็จะยิงเอาเลยนะ ตอนนี้มันยังสะอากินน้ำอยู่ บ่แม่นทุกคน นก ปักกะลายเนาะ นกนกหัวงอกแล้วมันหาหาสักกินน้ำขี้ดินนะ คิดว่าเป็นไก่ขวานะ อ่ะทุกคน ตอนนี้เราเลาะมาบอลที่เราพ่อไก่ขวา ฮู้แล้วว่าเป็นหยังงั้นไก่ขวาจะมาอยู่ในนี้นะ มันมีกบมาให้ทุกคน นี่ เข้ามากินนี่ก็แลนไปเลยนะไก่ขวาได้ ปุ๊บปุ๊บไปพุ่นเลย แลนพากันแลนเข้าไปพุ่นเลย กกให้นี่ก็บ่ได้สูงไปได้นะ แต่ว่าคันชีได้ยิงไก่ขวาเนี่ยเราต้องขึ้นด้วยนะ คันมามื้ออื่นเนี่ยเราจะขึ้นกกนั้น ไปนั่งอยู่เทิง อ่านว่านกเป้ามากอะคันไก่บ่เข้าก็ยิงนกเป้าก็ได้นะ หรือว่าถ้ายิงไก่ป่า ก็ฮอกซ้ำเสาทุกคน มาให้ในหล่นลงมานี่มีแนวเก็บกินรถ ยังบ่เห็นหลายปานใดมาให้ เดี๋ยวเราจะเลาะเมื่อนะบัดนี้ เกือบก็ขาดทุกคน สวย มาพอมื้อเช้านี่แล่นเป็นสิบเลยนะ มื้ออื่นเจอเฮานะ ตะเว้นเริ่มวิดปลายไม้ละ มื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ฮ้อนทุกคน แสงตะเวนคือว่าแดงจ้าเลย แดงเข้มเลย เป็นมือที่ฮ้อน แล้วก็บ่ได้หยังเลย เช้าไป ถือไก่ไปนะบ่ได้เข้าดอก ถือเขาไก่เข้าไปบ่ได้ไก่มันดอก บ่ไก่ เสาไหม ฟ้าแดดบ่ไก่ เข้ามาใช้ไก่ตัวเดียวกันทุกคน ยังบ่ได้อีมัน บ่ได้ซ้ำทุกคน ไก่อยู่ใกล้ๆนะแต่ว่าแนมบ่เห็นมันสุดท้ายมันก็ตื่นไปซ้ำยังหาบ่เห็น มาฮอดที่พักเลย เบิ่งบ่ไก่เฮ็ดกินล่ะ เบิ่งจากการเฮ็ดกินกับบ่วิด
ยังของแซ่บบ่ได้มัน
ตำหุงปิ้งไก่บ่
อืม
บ่แต่ไฟเฮ็ดเพิ่นมัน
แต่ละถือกับหูปากเนาะ
วายในได้มันกระทึกแล้ว หิวข้าวเลยทุกคนนะ บ่มานก็หิวข้าวไว้ในมื้อนี้ มื้อนี้ก็ จิรอเพิ่นนึ่งข้าวไว้คือเก่าเรียบร้อย เด้โอ้จบจบจบ มามาทุกคนกินข้าวแรงนำกันบาดเนี่ย มา ตำมะฮุงแล้วก็ปิ้งไก่ ไก่กับ มันไว้แต่เช้านี่แหละ ตอนแรกมันบ่มีไผได้พ่อยังเลย
เจ้าถามว่าอมขี้พูดชนะนะ
หืมโอ้มาไหม
เอามาไหม
อืมนั่นละกี่ไว้อยู่หัน
เฮ้ย
<laughs> อมมาแล้วไปเอามาให้นะ
ฮะ เพิ่งจักเนาะ เราว่าเย็บมันนะคันเย็บเชื่อก็เฮ็ดรถเล่น
เริ่ม
ปั๊บอืมปั๊บนี่นี่จะได้มันก็
อืม เขาก็หมดเนาะมัน ต้องหาเมนูใหม่เฮ็ดแหละทุกคน ไก่ป่า ต้องลอง เฮ็ดไก่ เค เอฟ ซี เบิ่งเด้อบ่ไก่
อืม ได้เลย
ไก่ป่า เค เอฟ ซี
เฮ็ดคือลุ่มให้เพิ่น
หลับแล้วมั้ย
ไปมัน
หรือว่านอนเพียไก่ป่าบ่
โถ จะไม่กิน
ความยาก
บ่แซ่บขนาดทุกคนหมดเลย
นั่นยอมรับเลย
มาต่ออยู่กลางด้านเลยหั่นเป็นหั่นเลย
อืมอยู่กลางด้านคันนะ
เข้าก็จนเบิด
บอลมันมีแต่นะครับ
เอาแล้ว
<coughs> อ้าว
ถึงลงไปก็ขี้เพื่อนเนาะ
กินข้าวแล้วแล้วก็ <laughs> ยายมานอน <laughs> เดี๋ยวจะไปนอนลิ้นโทรศัพท์อยู่ด่านพอแหละเพราะว่ามันมีสัญญาณ <laughs> บ่าวไก่ก็กำลังนอนหลับคักหมูไปหมด <laughs> ลุกมาแบบสลึมสลือแล้วไป
หยานแล้วบ่
หยานบ่
หยานแล้ว
ทุกคนตอนนี้เรา มาเลาะกันนะพ่อบาง ไปทางข้างพี่
ยังอยู่
เล่งเบิ่งศูนย์ดีๆเด้อ มันเฮาบ่ได้เฮ็ดศูนย์ใช่ บางทุกคนเลย เนาะ อ๋อถูกใช่เด้อ โอ้แน่นอนเลย
มันเฮ็ด
อ้าวบ่ถูก <laughs> น่ะมันแนมมาเมาอยู่
จะไป เงียบ
คือบ่มีลูก
มาไปเอาปืน
ยิ่งบางทุกคน ปืนทำมีปัญหาแล้วนะยิ่งยังได้ก็บ่ถือ หรือว่าบางตัวนี้มัน ลิ้นของบ่เนาะ ยิ่งไปสี่บาทแล้วทุกคน เนาะ เห็นแต่ตามันนะทุกคน
หางไหม
เป็นเหี้ยยัง เรียบร้อย ไปเอาดูจีรอมันคือเหนียวแท้
มันเหนียวจะใส่
ถึงจึงลูกกันดิ หึอ้าวเหมือนช่องโต้บ่
หนึ่ง สองสามสี่พุ่นได้ เกย
อืมฮะ มาแล้วมาแล้ว
น่ะ ไผเฮ็ดเพิ่น
จับจับพึ่งออกดู เอาคม โอ้ตัวใหญ่อยู่ไดไป
แม่นหา โน่นี่อ่ะ
ชมกลางคืน
พายุอยู่นี่ ย้อนย้อนก่อนลงจากเป้ก็ขี่ออกมัน
บริกอยมาเตือน คักเธอได้นี่
นั่นกินนี่นั่นปืนดิ้น มันเละเลย
เออ
อืมบริบรรยากาศเนาะ
มา มาป่าเนี่ยมันดีนั่น
ตอนประเด็ก
มาป่าเนี่ยมันดี หนึ่ง
มานี่ก็บางตัวหนึ่งกับเผาเลยเดี๋ยวเราจะไปหามาอีกก่อน บ่ไกลบ่ไปใช่เลย
นะ กว่าบาง
ครัวบาง <laughs> แม่นว่าจะครัวบาง
เนาะเด้เนี่ย
เออ นะไปเดี๋ยวไปกับจีรอมืออื่นให้บ่ไก่เผาแคบมืออื่นนี่คนประมาณนะ
จะไปแล้ว หมู่ก็ไปหาคอเอา
ไปไปไป
พวกนั้นเขาบอกว่า
เดี๋ยวไปหาเลาะกันบางนี่ก่อนทุกคน
เขาบอกว่า บอกแล้ว
ตอนนี้เราได้ยินเสียงหมูนะเดี๋ยวใส่ลูกโดดเข้าไปอีกสองลูก ปลาตะหมูหลายต่อเลาะ เลาะเมื่อทุกคน เจอหมู หมูหมูลูกอ่อนนะ พากันเลาะย่างออกมาด่านเนี่ยแต่ว่ามันอยู่ใกล้กับบ่งเฮานะ โอ้ตัวเสียดายเลย มันกับบ่มาไกลๆเนี่ย เป็นอะไรลัดหมูกินเนี่ย โคมน้ำบ่
เออเนาะเต็มตีโลดนิดโลด
โคมน้ำเต็มตีน ปอตัว ปาเตอ
เฮ็ดอันนี้ก็เฮ็ด
ไป มื้อนี้ ยังบ่แม่นมือของเฮาจิเลย เมื่อเมื่อขี้โม่สิเขาอยู่แคมป์
เขาไม่เชื่ออีก
เขาบ่เชื่อแล้วเฮาเพาะหมูนะ
คันได้เหียก็โอ้ย นี่นี่นี่เบิ่งนี่นี่หลักฐานนะนี่กันได้
<laughs> มันแบบบ่ได้ใช่มันออกไปด่านมันอยู่ไกลโพด ไป
ฐานดินตาย
ทีมงานก็นอนเรียบร้อย พ่อหมูได้กินเนี่ย พ่อหมู
หาหลายบาทนะ
ปอตัว
เบิ่งคน
เกือบแม่นได้ยิงว่าอะไรบ่เชื่อบ่ไกลนะบ่เคยเชื่อนะ
หลักฐานก็แม่นแต่เมียวอ้อจบกินนี่นะ
โอ้ตัวถ้ามันได้เชียวเบ้อสิกินฮอตขี้คือว่าแล้วเพิ่นมา
หานอนนะ
ฮะทุกคน ก็ไปเลาะกับบ่ได้ยังนะพอแต่ได้พ่อได้เห็น จะได้ก็เฮาก็จะได้พักผ่อนก่อน
เดี๋ยวเห็นน้ำมากินนะ
ได้บางตัวเดียวหั่นแหละเห็นก็ เห็นบางตัวเดียวหั่นแหละ อ่ะคลิปนี้วิดีโอนี้ก็จะได้มอดไว้ซำนี้นะ
จบเลย
ถือว่ากับหมูนี่ก็สวนสิวกันไปมาอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ให้มันรอดไปก่อนมื้อหน้าทุกคน คลิปนี้วิดีโอนี้ก็สิได้มอดไว้ซำนี้แหละเฮาก็พักผ่อนอยู่แคมป์ด่านมื้อนี้ มาโหลดคลิปแล้วก็ อ่าสิได้นอนอยู่นี่เลยเพราะว่าเขาบ่ไกลมันยังโหลดบ่แล้วอ่ะบ่หลายเลยทุกคนลำลาก่อนบ๊ายบาย
หมด